สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการแกะกล่องสมาร์ทโฟนที่เรียกว่าคุ้มค่าที่สุดในราคาไม่เกิน 5,000 บาทนะครับ ตอนนี้เรียกว่ามาแรงมากๆเลยสำหรับ POCO M3 ตัวนี้จะมีจุดเด่นอย่างไรแล้วทำไมผมถึงบอกว่ามันคุ้มที่สุดในราคาไม่เกิน 5,000 บาท ไปชมพร้อมกันเลยครับ สำหรับ POCO M3 นะครับจุดเด่นแรกเลยที่อยู่บนหน้ากล่องสีเหลืองๆที่เป็นสีของทาง POCO เองก็คือตัวแบตเตอรี่ความจุ 6,000 มิลลิแอมป์นะครับตัวนี้เขาบอกว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่ให้อะไรมากกว่าที่คุณคาดหวังนะครับเขาบอกว่า user เนี่ยหรือว่าผู้ใช้งานนะครับจะคาดหวังกับสมาร์ทโฟนราคาไม่แพงมากแค่แบบในประมาณนึงเนาะแต่ว่าตัว POCO M3 ตัวนี้ก็จะให้อะไรที่คุณไม่คิดว่าจะได้พบในสมาร์ทโฟนราคาไม่เกิน 5,000 บาทเครื่องนี้นะครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่า POCO M3 เนี่ยเขามีทั้งหมด 2 รุ่นย่อยด้วยกันนะครับ รุ่นแรกเลยจะเป็นรุ่น RAM 4 ROM 64 จะราคาอยู่ที่ 4,499 บาทนะครับ แล้วก็จะมีรุ่นบนสุดเป็นรุ่น RAM 4 ROM 128 เนี่ยก็จะราคา 4,999 บาทนะครับ ราคาห่างกัน 500 บาทเองนะครับเปิดขึ้นมานะครับ สิ่งแรกเลยที่เราไม่ได้คาดหวังเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนรุ่นราคาไม่แพงมากคือเรื่องของหน้าจอใช่ไหมครับ ส่วนมากหน้าจอของสมาร์ทโฟนราคาไม่แพงพวกนี้ก็จะเป็นหน้าจอความละเอียดสัก HD+ เนาะ แต่ว่าตัวขนาดหน้าจอเนี่ย 6.53 มันเป็นขนาดหน้าจอที่มาตรฐานอยู่แล้วนะครับ แต่เรื่องของความละเอียดเนี่ยตัวนี้ให้หน้าจอความละเอียด Full HD Plus มาเลยนะครับ ส่วนตัวชิปประมวลผลเองตัวนี้เป็นชิป Snapdragon 662 นะครับ ซึ่งสมาร์ทโฟนในช่วงราคาประมาณนี้ส่วนมากก็จะเป็น Snapdragon Series 400 หรือว่าเป็น Series 600 ตัวเก่า ตัวนี้เป็น 662 ตัวใหม่นะครับ มันจะให้ประสิทธิภาพในการประมวลผลเนี่ยสูงกว่า Snapdragon 665 ด้วยซ้ำไป เพราะว่ามันเป็นชิปรุ่นใหม่กว่านั่นเองนะครับ โดยตัวหน้าจอตรงนี้เป็นหน้าจอแบบ dot dot display ก็จะมีตัวกล้องหน้านะครับ ความละเอียด 8 ล้านพิกเซลอยู่บริเวณตรงติ่งหน้าจอเล็กๆตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อการใช้งานสักเท่าไหร่นักนะครับ ตัวขอบจอของ POCO M3 ตัวนี้ก็มีขอบจออยู่ประมาณหนึ่งไม่ได้เป็นขอบจอบางเหมือนพวก flagship แต่ผมถือว่าในราคานี้รับได้นะครับ เรียกได้ว่าก็เป็นสมาร์ทโฟนที่ในเรื่องของการออกแบบด้านหน้าผมว่าทำออกมาได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ ทีนี้มาดูที่ด้านหลังนะครับ ก็เป็นอะไรที่มากกว่าที่คุณคาดหวังเหมือนเช่นเคยนะครับ ตัวนี้ฝาหลังของเขานะครับ ใช้วัสดุที่เรียกได้ว่าเป็นเหมือนหนังเทียมนะครับ บอกว่าตัวนี้ทำให้มันเสริมความเป็นสไตล์ของตัวสมาร์ทโฟนรุ่นนี้ได้เป็นอย่างดีนะครับ ตัวฝาหลังของสมาร์ทโฟนราคาที่มันไม่ได้แพงมากส่วนมากก็จะไม่ได้ใส่ใจเรื่องการดีไซน์มากนัก แต่ว่าตัว POCO เนี่ยเขาก็เลือกที่จะใช้ texture ที่เป็นตัวหนังเทียมนะครับ ตัวนี้นอกจากตัวผิวสัมผัสมันจะดูดีกว่าตัวพลาสติกแบบปกติแล้วนะครับ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือไม่เก็บรอยนิ้วมือเห็นไหมเพราะมันเป็นตัวหนังนั่นเองแล้วก็ทำให้เราจับถือตัวเครื่องได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวโมดูลกล้องเองเนี่ยแม้ว่าจะเป็นโมดูลกล้องแบบทรงสี่เหลี่ยมเหมือนกับสมาร์ทโฟนปกติทั่วไป แต่ว่าเขาก็จะมีการเล่นลวดลายนะครับ ให้มันดูมีความโดดเด่นมากขึ้นนะเป็นตัว POCO ไว้เลยนะครับ สิ่งที่มากกว่าที่คุณคาดหวัง นอกจากตัวของการดีไซน์เรื่องหน้าจอแล้วนะครับ ตัว POCO M3 เนี่ยเป็นสมาร์ทโฟนรุ่นเล็กนะที่มาพร้อมกับลำโพงคู่นะลำโพงอยู่ด้านบน 1 ตัวนะครับ ตรงนี้แล้วก็มีลำโพงด้านล่างอีก1ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นลำโพงคู่แบบสเตอริโอเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าให้สเปคที่เหนือกว่าสมาร์ทโฟนหลายๆรุ่นในท้องตลาดที่ราคาใกล้ๆกับมันแล้วนะครับ อีกทั้งพอร์ตเชื่อมต่อตัวนี้ยังเป็นพอร์ตเชื่อมต่อแบบ USB Type C นะครับ มีไมโครโฟนสำหรับคุยโทรศัพท์อยู่บริเวณด้านล่าง ส่วนด้านบนนะครับ เรากลับมาที่ด้านบนอีกครั้งหนึ่งนอกจากตัวลำโพงตัวที่ 2 ที่เป็นลำโพงคู่แล้วนะครับ พอร์ตหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรก็ยังคงมีมาให้อยู่นะครับ แล้วก็ตรงนี้จุดแดงจุดดำๆตรงนี้นะครับ เป็นตัวเซ็นเซอร์อินฟราเรดนะครับสำหรับใช้ในการควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้งานด้วยรีโมทอย่างเช่นเปิดแอร์นะครับ เปิดทีวีอะไรพวกนี้ เราสามารถลงทะเบียนตัวรีโมทกับแอปพลิเคชัน Mi Remote แล้วก็ใช้ POCO M3 เนี่ยในการกดเปิดทีวีกดเปิดแอร์ปรับแอร์เนี้ยสามารถทำได้ตัวสมาร์ทโฟนเครื่องนี้เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นฟีเจอร์ที่มือถือแพงๆ บางรุ่นยังไม่ใส่มาให้เลยนะ ส่วนอีกข้างหนึ่งนะครับ ด้านข้างของ POCO M3 ตัวนี้มาพร้อมกับปุ่ม power ที่ควบตำแหน่งการเป็นเซนเซอร์สแกนลายนิ้วมือด้วยนะครับ ก็ทำให้การปลดล็อกมันรวดเร็วมากขึ้นเนาะ แล้วก็มีปุ่มปรับระดับเสียงนะครับบริเวณตรงนี้ ส่วนตัวถาดซิมนะครับรุ่นนี้เป็นถาดซิมแบบ Triple Slot เลยนะครับ รองรับ 2 Nano SIM รองรับ 1 Micro SD card ที่ความจุสูงสุด 512 GB นะครับ ตัวกล้องหลังของ POCO M3 นะครับ ก็จะมีกล้องหลังด้วยกันทั้งหมด 3 ตัว Super Triple Camera นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่มากกว่าที่คุณคาดหวัง เพราะว่าสมาร์ทโฟนราคาแบบไม่เกิน 5,000 เนี่ย ส่วนมากกล้องหลังก็จะประมาณสักความละเอียด 12 ล้านพิกเซลใช่ไหมหรือว่า 16 ล้านพิกเซล แต่ว่าตัวนี้ให้กล้องหลังความละเอียด 48 ล้านพิกเซลมาเลยนะ แล้วก็จะมีตัวเลนส์ macro นะครับกับเลนส์ portrait มาให้เป็นอีกกล้องอีก 2 ตัวที่เหลือนะครับ ในส่วนของโหมดถ่ายภาพของ POCO M3 เนี่ยผมว่าก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ อย่างแรกเลยคือมี AI เข้ามาช่วยในการประมวลผลภาพถ่ายนะครับ แล้วก็จะมีโหมดต่างๆ ให้เลือกใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นตัวโหมด Pro นะครับนี่แบบนี้เราสามารถปรับตั้งค่าได้ในระดับหนึ่งนะครับวิดีโอตัวนี้รองรับการถ่ายที่ความละเอียด Full HD 30 เฟรมนะครับตัวภาพบุคคลหรือว่าโหมด Portrait นะครับตัวนี้มีเลนส์ Portrait มาให้ใช้งานด้วย แล้วก็ในโหมดเพิ่มเติมนะครับจะมีโหมดกลางคืนมาให้ ตัวนี้สามารถถ่ายกลางคืนได้โดยที่ไม่ต้องใช้ขาตั้งกล้องนะครับแล้วก็ที่เราเห็นว่ามี 48M หรือว่าเป็นโหมด 48 ล้านพิกเซลเนี่ยเพราะว่าปกติแล้วนะครับเซนเซอร์ 48 ล้านพิกเซลของสมาร์ทโฟนแทบจะทุกยี่ห้อนะครับมันจะทำงานแบบ Quad Bayer มันจะรวม 4 พิกเซลเป็น 1 พิกเซลเพราะฉะนั้นในการถ่ายภาพด้วยโหมดปกตินะครับความละเอียดของไฟล์ภาพจะออกมาที่ 12 ล้านพิกเซลเท่านั้น แต่ว่าถ้าเกิดคุณต้องการที่จะถ่ายแบบความละเอียดเต็ม 48 ล้านพิกเซล POCO M3 ก็อนุญาตให้คุณทำได้นะครับในการกดมาที่โหมด 48 ล้านพิกเซลแบบนี้นะครับมันจะขึ้นเลยว่า 48 MP Ultra HD ถูกเปิดอยู่นะครับในการถ่ายออกมาก็จะได้ขนาดไฟล์ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับเหมาะกับการเอาไป crop ไปทำต่อ อันนี้ก็สามารถเลือกทำได้เช่นเดียวกันครับ ด้านการเชื่อมต่อนะครับ ตัวนี้รองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi ทั้ง Wi-Fi 2.4 แล้วก็ Wi-Fi 5 GHz นะครับ ส่วนตัว Bluetooth เป็นเวอร์ชัน5.0 แล้วนะครับ แล้วก็รองรับการใช้งาน 4G ทั้ง2 ซิมการ์ด แต่จะเป็น 4G แบบไม่รวมคลื่นนะครับ ก็คือจะไม่สามารถทำ CA ได้นั่นเองนะ แต่ว่าในการใช้งานทั่วไปนะครับ ไปใส่กับซิม 10 เมกนี่ผมว่าตัวนี้คุ้มๆเลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ในความเป็นสมาร์ทโฟนราคาไม่แพงเนี่ยนะครับ มีสิ่งหนึ่งที่ผมว่ารุ่นนี้ มันทำได้ค่อนข้างดีก็คือเรื่องของการรับชม Netflix นะครับ ตัวนี้รองรับ DRM แบบ L1 เพราะฉะนั้นในการดู Netflix เนี่ยจะดูได้ความละเอียดสูงสุดที่ Full HD เลยนะครับ ก็มือถือราคาไม่แพงบางรุ่นนะครับ DRM ก็จะเป็น L3 เนาะตัวนี้เป็น L1 แล้วนะครับ ก็ดู Netflix คมชัดเลยดู YouTube ก็ Full HD ดู Line TV ก็ Full HD เลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนราคาไม่แพงที่ให้ฟีเจอร์มาอย่างคุ้มค่ามากทีเดียวนะครับอ่ะเราดูตัวเครื่องไปแล้วนะครับ เรามาดูที่อุปกรณ์เสริมในกล่องกันบ้างว่าให้อะไรมาบ้างนะครับ จากที่ดูตัวเครื่องไปเนี่ยเราจะเห็นว่าตัว POCO M3 นะครับเขาไม่ได้ติดฟิล์มกันรอยมาให้ตั้งแต่โรงงาน แต่ว่าในอุปกรณ์เสริมเนี่ยนะครับเขาให้มานะ เพียงแต่ว่าคุณต้องมาติดเองแค่นั้นเองนะครับเนี่ย มันก็จะมีตัวฟิล์มมาให้ 1 ชิ้น มีเคส TPU แบบนุ่มๆมาให้นะครับ อันนี้ต้องไปติดตั้งเอาเอง ส่วนอุปกรณ์เสริมที่เหลือนะครับ ก็จะเป็นตัวอะแดปเตอร์นะครับ ตัวนี้อ๋อผมลืมบอกไปนะว่า POCO M3 เนี่ยแบตเตอรี่ 6,000 มิลลิแอมใช่ไหมครับ ตัวนี้เขารองรับการชาร์จไฟแบบชาร์จเร็วนะครับ 18 วัตต์ แต่ตัวอะแดปเตอร์เนี่ยจ่ายไฟได้เร็วสุดที่ 22.5 วัตต์ แต่ว่ามันสามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับ ไม่มีปัญหาเลย ส่วนตัวสายชาร์จเป็นแบบ USB Type A to USB Type C นะครับ ก็เป็นตามมาตรฐาน แค่ไม่มีหูฟังเป็นอุปกรณ์เสริมในกล่องมาให้แค่นั้นเองนะครับ แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าให้อุปกรณ์เสริมมาครบครันนะ พร้อมใช้งานในระดับหนึ่งเลยนะครับสำหรับ POCO M3 นะครับในการมาแกะกล่องให้ดูก็ประมาณนี้ก่อนนะครับ โดยตัว POCO M3 เองนะครับเขามีโปรโมชั่นที่เรียกได้ว่ารุนแรงมากสำหรับในช่วงเปิดตัวนะครับอ๋อต้องบอกก่อนนะว่า POCO M3 เนี่ยเขาเป็นสมาร์ทโฟนที่วางจำหน่ายแบบ Exclusive เฉพาะช่องทางออนไลน์ที่ Lazada ช่องทางเดียวเท่านั้นนะครับ วันแรกที่รุ่นนี้วางจำหน่ายคือวันที่ 12 ธันวาคมนี้ก็คือเขาจะร่วมกับโปร 12 12 ของ Lazada เลยนะครับ ก็ใครที่ซื้อ POCO M3 นะครับในช่วงวันที่ 12 ถึง 20 ธันวานี้นะครับก็จะได้รับโปรโมชั่นที่แบบว่าโอ้โหแรงสุดๆไปเลยนะครับลดค่าเครื่องไปเลยนะครับ 500 บาท จากรุ่น 64 GB เนี่ยก็จะเหลือเพียง 3,999 บาทนะครับ ส่วนรุ่น 128 GB เนี่ยก็จะราคาอยู่ที่ 4,499 บาทนะครับ เรียกได้ว่าลดกันตั้งแต่เปิดตัวเลยนะครับ ก็ใครสนใจสมาร์ทโฟนคุ้มๆแบบนี้นะครับ ซื้อไปให้ลูกให้หลานใช้ ซื้อไปให้ผู้ใหญ่ที่บ้านใช้นะครับ หรือว่าจะซื้อเป็นเครื่องสำรองหรือแม้แต่จะซื้อใช้เองนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าน่าสนใจเพราะว่าราคาไม่แพงนะครับ ให้อะไรที่มากกว่าที่คุณคาดหวังแล้วก็สเปคค่อนข้างที่จะครบเครื่องทีเดียวนะครับ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะครับ เริ่มขายวันแรกย้ำอีกทีวันที่ 12 ธันวาคมนี้นะครับ ส่วนใครที่สงสัยประเด็นอะไรเกี่ยวกับ POCO M3 นะครับ อยากให้ผมทดสอบอะไรในรีวิว สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ